คนที่จะมีความร่ำรวยมีโชคลาภก็ต้องอาศัย ความกตัญญูรู้คุณวิญญาณทิพย์นอกนั้นคือบูชาคุณท่าน ท่านก็จะบูให้เราให้พรเรา
พุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยสาธุ
สาธุ
เอวังโหตโตปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
อายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒา สทาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
วิญญาณทิพย์นี่เป็นยังไงลุง
วิญญาณน่ะวิญญาณนั้นมีแต่ไม่มีตัวตน
เออ
คือวิญญาณทิพย์
ครับ
ไม่มีตัวตน วิญญาณคือวิญญาณทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่มีตัวตนคือวิญญาณมันมีจริงแต่ไม่มีตัวตนว่าอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหน
อืม
ที่สุด
คือเรียกวิญญาณ
แล้วลุงเชื่อไหม
เชื่อครับ ถ้าไม่เชื่อลุงไม่ได้เดินไปทั่วหรอกครับ
อืม
อืม
เพราะลุงความเชื่อของลุงถึงลุงไปทั่ว
อืม
อืม
แล้วลุงเชื่อเลขสร้างบุญไหมลุงได้ไหม
เชื่อครับ เชื่อ
แสดงว่าลุงถูกเนาะ
ครับ ถ้าไม่เชื่อ
อืม
บางคนน่ะที่ไม่ใช่ว่านะใครนะเขาไม่เชื่อ ถึงเขาไม่ถูก
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเลขสร้างบุญน่ะ ทำไมคุณไม่สร้างบุญเขาบอกตัวตนมาแล้วเป็นตัวเป็นตนมาแล้วว่าเลขสร้างบุญ
อืม
ทุกคนน่ะ ออกมาแต่แรกทำไมหลวงพ่อเป็นสร้างบุญ
อืม
ครับ
เขาก็บอกแล้ว
ครับ
แล้วคุณไม่สร้างบุญคุณจะได้อะไร
อืม
อืม โลภอยากจะได้แต่ไม่รู้จักสร้างบุญอืม
โลกจะได้แต่คุณไม่สร้างบุญครับ
พระเจ้าบุญมิตรแท้จริงมิตรที่แท้จริงคือบุญ
ครับ
มิตรที่แท้จริงคือบุญพระอาจารย์
มิตรที่แท้จริงคือบุญพระอาจารย์ว่า
นอกนั้นมันปลอมหมด
สาธุ
ทุกคนน่ะที่ไหนก็ช่างมิตร
แสดงว่าทุกวันลุงนิรนามมีอยู่มีกินได้เพราะวิญญาณทิพย์สิ
บุญ
ครับเพราะมีบุญ
อืม
อืม ก็ทำบุญให้วิญญาณทิพย์ได้มาแล้วก็ทำบุญกันแบบนี้แหละอืม
ทำบุญครับ ก็ ทำบุญ คือพูดกันง่ายๆไม่รวยแต่ไม่จนพูดกันอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
พออยู่พอกิน
พอมีใช้ทุกวัน
อืม ครับ
อยากจะไปไหนพอมีรถขับไป
อืมแล้วก็มีอะไรกับตัวเลขทุกวัน
ทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
อืมตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์
ถูกทุกวัน
ถูกทุกวัน
มีวันไหนไม่ผิดไหม
มีบ้างถูกบ้างผิดบ้างแต่จะถูกเยอะกว่าผิด
อืม อืมอืม
ถ้าเจ้ามือรับเจ้ามือก็ตาย
โอ้ยสุดยอดจริงๆ
จริงเนาะจะมือหุ้นถ้ารับอ่ะเหมือนเมื่อวานอ่ะ03
อืม อืม
04 05ถ้าจะมือรับก็ตายทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืมอืม
วันนี้ก็ต้องบนทั้งล่างแต่เช้าแล้ว
อืม เอ๊ะอย่างงวดนี้นี่ถ้าไม่อั้น57เนี่ยลุงเอาไปเต็มลำอีก
เต็มลำครับลอตเตอรี่ได้10
อืม
กว่าใบลูกหลาน
อืม ไปขึ้นเงินแล้วยัง
อันนี้แล้วแต่ คุณภรรยาครับ
อ๋อให้เป็นของขวัญคุณภรรยา
ไม่ใครของขวัญเราให้เขาทุกงวดแล้วงั้นนะครับ
เอาให้เขาทุกงวด
ไอตัวผิดอยู่ที่เราแต่ถูอยู่ที่เขา
โอ้อันนี้วิญญาณทิพย์
วิญญาณทิพย์
อันนั้นคุณนาย
<laughs> คุณนายทิพย์
เป็นนายทิพย์ไม่ใช่ทิพย์
ก็อย่างนั้นแหละไอเลขผิดเราไม่ต้องโชว์ให้เขาพอเลขถูกนี่แหละฉันแม่น
อืม อืมรู้แล้ว
นี่ตำราผม
ตำราลุงนิรนาม
จำไว้ลูกหลานเอาไปใช้ได้ประโยชน์นะ
เวลาให้เมียรักเมียหลง
อืม ให้เมียรักเมียหลง
ครับไอตัวผิดไม่ต้องไปให้เขาบอกออกถูกมานี่แหละฉันถูกเลขถูกลอตเตอรี่
อืม อืม
นี่
นี่ต้อง
จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อืม
ต้องพยานหลักฐานมีจริงคือลอตเตอรี่
ผมก็เรียนแบบลุงนะผมเอาให้คุณตุ๊กกี้3 ใบ 57
ครับครับ
อืม เอาอยากจะฝากอะไรให้กับ FC แฟนคลับลุงนิรนามไหม
ครับฝากเย็นนี้ลูกหลานเย็นนี้สวัสดีทุกท่านนะครับเย็นนี้เจอกันแน่นอนครับ
อืม
ทุ่ม 39 นาที
อืม
เจอกันแน่
อืม
พูดจริงทำจริง
พูดจริงทำจริง
ครับ
ถูกจริง
ถูกจริง
ไม่เคยเป็นลิงขนาดนี้ ไม่จริง
ก็
พลิกจริง
รู้จักสิโจมา30 ปีเห็นนี่ไหมจริงไหมพูดอย่างนี้ตลอดไหม
จริง แล้ว6 กับ 4มาจริงไหม
มาจริงไหม
อืมมาจริง
ครับ
อืมแล้ว57มาจริงไหม
มาจริง
แล้ว5 561มาจริงไหมเลขเชือกผูกคอมาจริง
มาจริงครับ 61 ครับมาจริง
อืม
เมื่อไหร่ที่ลุงยังไม่ได้สามตัวลุงจะไม่เลิก
ถ้าไม่ได้3หนีงวดนี้ได้761เลขสร้างบุญแล้วนี่
แต่จะ เลขสร้างบุญ
ไม่ใช่เลขผูกคอลุงบอกไง
เลขผูกคอ กราบใดที่ยัง3ตัวไม่ออกตรงไปโต๊ดไม่เอานะต้องเอาเต็งเลยนะ
อ๋อต้องไปทำเอาแดงแป๊ดแดง
เป๊ะ
แดงแฟตเองครับ 3ตัวตรง
แป๊ด3 ตัวตรง มันเคยได้มาแล้วรอบหนึ่งนี่
ครับ
ต้องมากราบหลวงปู่
กราบหลวงปู่กราบแต่พระอาจารย์แทนมาเพราะยังไงก็มาวัดแล้ว
อืม
มาหาพระอาจารย์นนท์ทุกวันเลย
อืมโอเคขอบคุณ
พระอาจารย์นนท์บอกแต่เลขผิดขอบคุณมากครับ
อาจารย์ครับเรื่องวิญญาณทิพย์เป็นยังไงครับ
วิญญาณ วิญญาณทิพย์คือวิญญาณทั่วไปกับสัตว์โลกเนี่ยมีด้วยกันแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาก็มี วิญญาณเหมือนกันทิพย์เหมือนกันทิพย์น้อยทิพย์เยอะทิพย์ใหญ่เนี่ย
ครับ
สมมนุษย์เนี่ยผู้มีความก้าวหน้าไกลมีว่า รู้ไวรู้ไวรู้ไวกันทำมีทิพย์มีทิพย์กว่าอย่างพระยาสงฆ์เจ้าทั้งหลายก็มีวิญญาณทิพย์เทวดาก็มาจากมนุษย์นั่นแหละตายแล้วก็วิญญาณทิพย์เทวดามีหลายประเภทนะ เทวดาบนดินเขาเรียกว่าภูมิเทวดาวิญญาณทิพย์เทวบนดิน
อืม
โอ้ขึ้นทำไมรุกขะแปลว่าต้นไม้เทวดาประจำต้นไม้วิญญาณทิพย์เหมือนกัน
อืม
และอากาศเทวดาอยู่ในอากาศก็ยังวิญญาณทิพย์ เราเดินไปไหนโอ้วันนี้อากาศขอให้มีความโชคดีแก่ข้าพเจ้าเรื่องอากาศโดยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดวันนั้นแล้วก็มีภูเขาเทวดาที่สุดก็คือคามะ คามะแปลว่าบ้านบ้านก็มีเทวดาดูแลรักษาให้เรา ถ้าเราบูชาเทวดาเทวดาบูชาเราอย่าประมาทตรงนี้ อันนี้มีเรื่องหนึ่ง มีพระรูปหนึ่งเขาบวชอยู่กันเลย ในเมืองในสุรินทร์เราเนี่ยพูดตรงๆเนาะ เพราะว่าสักพักหนึ่งแกไปพูดมาจามาวันหนึ่ง บวชไม่ได้กี่ถึงเดือนหรอก ไปนอนฝันว่าพ่อบอกไปเอารถ มอเตอร์ไซค์ทะเบียน371ออกเลย เลยได้3ตัว อะไรแกมาบอกวิญญาณทิพย์เหมือนกัน
อืม
ลูกผมไม่รู้ว่าไงพูดมาจาอะไรไม่รู้ให้ใครใส่ให้ก็ไม่รู้เลย ได้เต็มๆอันนั้นคือวิญญาณทิพย์บอกอันนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
คนที่จะมีความร่ำรวยมีโชคลาภก็ต้องอาศัย ความกตัญญูรู้คุณวิญญาณทิพย์นอกนั้นคือบูชาคุณท่านท่านก็จะบูให้เราให้พรเราอย่างเป็นต้นเมื่อเราถวายสังฆทานเนี่ย พอสังฆทานก็ตั้งแต่สีรูปขึ้นไปนั่นแหละเรียกสังฆทานถ้าถวายทานในรูปเดียวก็ได้บุคลิกทานก็หนึ่งรูปแต่ว่าถวายธรรมดาก็ได้อันนี้ว่าตั้งแต่สีรูปขึ้นไปก็ได้เป็นทานมหาทานตามหลักของพระพุทธเจ้าท่านฝากสอนเอาไว้ เพราะฉะนั้นวิญญาณทิพย์เนี่ยมีไม่มีไม่ต้องเชื่อ คนที่ตายแล้วเกิดรู้ไหมมันเหมือนกันทั่วโลก อย่างที่ว่าตายแล้วก็เด็กน้อยอายุ6 ขวบไปชี้หน้าคนแก่อายุก็80มึงฆ่ากูอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหม
ครับ
วิญญาณทิพย์ที่มันไม่รู้จักจบ เพราะสิ่งที่ว่าชีวิตคือการเดินทางเรือนร่างคือศาลาที่พักอาศัยณเมื่อใดศาลามันพังมันก็ไปอีกแหละไปอยู่ที่อื่น
ครับ
อยู่กุฏิบ้างอยู่โบสถ์บ้างมาโบสถ์พังก็ไปอยู่กุฏิกุฏิพังก็ไปอยู่ที่โบสถ์เนี่ย เพราะสังขารร่างกายคือศาลาที่พักอาศัยเราทุกคนสิ่งที่อยู่เจ้าของเดิม มันก็ไปหาที่อื่นอยู่ พระพุทธเจ้าว่าถ้ากิเลสจิตของเรายังไม่หมดมันต้องไปอีก ติดต่อในวัฏฏะสงสารเกินว่ายตายเกิดอันนั้นคือเรื่องของสัจธรรมความจริง นี่พูดตามพระเจ้าเล่าให้ฟังเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง วิญญาณมันไม่เคยตาย มันจะฟักคือถ้าเราทำดีแล้วซักฟอกจิตของตัวเองให้สะอาดขึ้นวันนี้มันคุณโจ้ทีวีสุรินทร์ทีวี นำครอบครัวมาจำนวนมาเยอะแต่ก่อนมาเยอะทำบุญอย่างนี้ก็เรียกว่าทำการบูชาดวงจิตวิญญาณพิเศษตัวเองแล้วก็บูชาคนที่เราเคารพนับถือก็ถือว่าบูชาวิญญาณพิเศษทั้งหมดนะบุญกุศลก็อุดหนุนจุนเจือไม่รู้จบอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นอานิสงส์ ก็เหมือนกันอย่างนี้เรื่องจริงตัวนี้พุทธเจ้ายังสอนหมายว่าอวิญญาณตังอนัตตามันตามันไม่เที่ยงก็จริงแต่ ท่านก็บอกว่ามันไม่เที่ยงจริง เหมือนกับบ้านตัวเราถ้าเราตายแล้วไปไหน แต่พุทธเจ้าท่านก็บอกว่ามีที่ไปอยู่สองทางเท่านั้นแหละ สองทางเลือกได้ทางเดียวท่านว่าอย่างเงี้ย หนึ่งท่านบอกว่าถ้าฝึกวิญญาณจิตให้ดีแล้วเราจะได้ไปสู่สวรรค์ สวรรค์อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละมันที่ที่ดีที่สุดแหละของเหนือมนุษย์เหนือโลกเลย ถ้าเราฝึกวิญญาณจิตเราไม่ดีมันจะตกต่ำตกที่ต่ำคือนรกอันนี้แค่นี้แหละนะพูดกันนี่แหละชีวิตหลังความตาย เราจงทำไปเถอะ ยังมีลมหายใจอยู่อย่าไปกลัวไม่ย่านยังดอกเด้อเฮ็ดโลด ในนอกมาก็ดันได้บางน้อยก็เฮ็ดไปโลดทำบุญกุศลเนี่ยเป็นเสมือนอะไรเกราะป้องกันตัวเองเมื่อเราทำบุญเนี่ยที่นึกถึงบุญนู่นนี่แล้วก็เกราะป้องกันตัวเองเราจะได้ชีวิตความเป็นอยู่ก็โรดรุ่งโรจน์โชติช่วงจักรวาลยาวไกลอันนี้คือเรื่องยาวไปนิดนึงเนาะ วันนี้ สุรินทร์ทีวีคุณโจ้พร้อมด้วยครอบครัวก็ทำหน้าที่บูชาวิญญาณมันต้องเชื่อ ให้เราไปไหนมาไหนบนถนนทางเหนือไม่ใต้ก็ ทำไมต้อง มีเรื่องหนึ่งเนาะแปลกดี คนจีนก็จะมีเอาศพเวลาข้ามสะพานก็ซื้อถนน ทุกจุด มันก็ศพถึงที่ปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นก็คือขอ ซื้อทางเดินว่างั้นเลยก็ปลูกฝังมานานเป็นเหมือนกับบรรพชนเขาบังคับมาไงก็ได้ผลจริงเลยเรื่องอย่างนั้นนะแต่ว่านั่นเรื่องเป็นความเชื่อสิทธิส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
เราก็เชื่ออยู่ ว่าเขาต้องการ มีเป็นมิตรกับเราแต่เราไม่เป็นมิตรเขาเล่นเลยนะสร้างศัตรูทันทีอันคืออีกอย่างหนึ่งสั้นๆเนาะที่สุดแห่งธรรมก็คือ ให้มีดวงจิตนั้นสะอาดกันทุกดวงเนาะทั้ง FC นอก FC ในอยู่ Thailand and USA ก็ว่าไป <laughs> Japan นี่ Japanese
อยู่ทั่วโลกค่ะพระอาจารย์
ญี่ปุ่นก็ได้หมดขอให้ทำจิตดวงเราก็จะไม่รวยไม่รู้จบ บุญกุศลก็ทำให้เรามีความสุขถึงจะไม่รวยแต่ก็ไม่จน ถึงไม่จน
คนญี่ปุ่นเขาได้เลขสร้างบุญจากวิญญาณทิพย์10 ล้านครับอาจารย์
โมทนาแล้วก็อย่าท้อถอย
หลายคนก็ได้คนละหลายล้านได้คนละหลายแสนหลายหมื่นหลายพันครับตามบุญของแต่ละคีน
<laughs> แล้วก็ เด๋ยวก็ได้อีกเลยเราโมทนากันไปเรื่อยบุญเนี่ยจะสะท้อนกลับ
วิญญาณทิพย์พอใจก็ให้เราอีก
ถูกต้องเพราะใจเราอยากจะให้ส่งเสริมไหมดูแลกันซึ่งกันและกันไม่ทิ้งกันว่างั้นเถอะ
อืม
วิญญาณก็ไม่ทิ้งผีผีก็ไม่ทิ้งคน
สาธุ
อย่างนั้นทางนั้นน่ะเขาเรียกว่าผีคืออะไรคือผีไม่รู้จักทางนั้นถ้ารู้วิญญาณรู้จัก พุทธเจ้าสอนว่า วิญญาณคือดวงจิตจิตหนึ่งเป็นขันธ์หนึ่ง มีอันเดียวตัวเดียว ไปดวงเดียวไปไกลห้ามยากห้ามไม่ได้แต่รู้ทันได้เนี่ยหลวงปู่ดูลก็สอน ถ้ารู้ทันมันก็จบถ้ารู้ไม่ทันก็มันเตลิดเปิดเปิง มาบอกก็แตกไปทั่ว มันก็ไปอีกจนกว่าท่านเวรกรรมที่เราวิญญาณที่เคยสั่งสมมาสะอาดไปสาวก็ต้องชำระล้างไปเองตลอด โดนเขาฆ่าบ้างโดนเขานั่นบ้าง เป็นสัตว์บ้างเป็นมนุษย์เป็นเทวดาบุญอยู่นี่แหละเรียกว่าวัฏฏะคือการวนนี่คือสัจธรรมแล้วก็โอ้เราได้เกิดเป็นมนุษย์พุทธเจ้าสุดยอดแห่งสัตว์ในโลกเนี่ยมีเดียวมนุษย์
สาธุ
วานอนสอนยากวานอนสอนง่ายอยู่ที่มนุษย์ทั้งนั้นแหละตัวเดียวนี่แหละ ประเสริฐที่สุดก็คือมนุษย์เลวที่สุดคือมนุษย์ <laughs> เกิดไปเป็นเทวดาเรื่องจริงอย่างพูดเรื่องจริงตรงไปตรงมา แค่นั้นแหละ
สาธุ
วันนี้บุญกุศลแผ่ให้ FC ทั้งหลายทั่วโลกแผ่นดินในกลมๆไปโลกเนี่ยไม่ว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกจงได้รับโดยทั่วกันเทินอย่างเงี้ย
สาธุ
เจริญธรรมเจริญพร